พวกเราได้ผ่านการทำสงครามมาหลายคราคอยสร้างรากฐานเรื่อยมาจนเกิดความสงบสุขดังเช่นตอนนี้ ถ้าว่าเพื่อให้ได้มาซึ่งความสงบสุขนี้จำเป็นต้องแลกมาด้วยชีวิตของเหล่านินจามากมาย พวกเราจะต้องไม่ลืมเลือนมันไป
ボルト、
โบรุโตะพกอุปกรณ์นินจาไว้แล้วใช่ไหมลูกสวยแล้ว
ちゃんと忍具は持ったの？やべ、忘れてた。
ลืมไปเลย เพื่อรักษาความสงบสุขนี้ให้ดำรงอยู่ต่อไป เราต้องบอกเรื่องราวให้แก่นินจาหนุ่มสาวยุคถัดไป
どこだっけ？
เอ๋ อยู่ไหนกันแน่นะ
お兄ちゃん、これでしょ？
พี่คะ นี่ใช่หรือเปล่า
サンキュー、ひまわり。
ขอบใจนะ ฮิมาวาริ
じゃあ
ถ้างั้นไปออกภาคสนามก่อนแล้วนะ
練習に行ってくるってばさ。いってらっしゃい。
ไปดีมาดีนะ ด้วยความทุ่มเทของรุ่นที่เจ็ด ทำให้ทั้งห้าหมู่บ้านที่กระจัดกระจายอยู่สามารถรวมตัวเป็นหนึ่งเดียวกัน และมุ่งสู่การพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไป มุ่งหน้าต่อไปทีละก้าวทีละก้าว สนามฝึกเอาชีวิตรอด ล่วงไปซะ น่าเสียดาย
惜しかったね。
まだまだ個人の力に頼っているな。
ยังเอาแต่รุยโดยพึ่งแค่พลังของตัวเองอยู่นะ สิ่งสำคัญคือเพื่อนพ้องและทีมเวิร์กต่างหาก
大切なのは仲間とのチームワークだぞ、これ。
仲間と言われても
ถึงจะบอกว่าเพื่อนพ้องแต่ขาดไปคนนึงนะ
一人足りてないんですけどね。
それ
นั่นน่ะ
今言わなくていいから。
ไม่ต้องพูดตอนนี้ก็ได้
だいたいあんな遅刻男がいなくてもこのハマる先生くらい。
ถึงจะไม่มีเจ้าคนชอบมาสายนั่นแค่ครูโคโนฮามารุคนเดียวก็
遅刻男がなんだって？
เจ้าคนมาสายเขาทำไมนะ อย่า
ち、
จิ
奇襲は失敗か。
จู่โจมสายฟ้าแลบล้มเหลวงั้นเหรอ
あれだけ大きな声を出してれば
ถ้าส่งเสียงดังขนาดนั้นก็ไม่ใช่จู่โจมสายฟ้าแลบแล้วล่ะ
奇襲じゃないよね。いや、
ไม่สิกลับกันความห้าวหาญนั้นน่าจะแสดงให้เห็นว่ามีคุณสมบัติเป็นโทคาเงะรุ่นถัดไปนะ
逆にその大胆さが次の火影としての器を表しているのかな。
คนที่จะเป็นโทคาเงะก็คือฉัน
火影になるのは私。ってボルト、
เฮ้ยโบรุโตะ
あんた遅刻だから大遅刻。
นายมาสายนะสายมากเลย
細かいこと気にするなって。
ไม่ต้องใส่ใจเรื่องเล็กน้อยหรอกนะ
行くぜサラダ、ミツキ。
ลุยกันเถอะซาราดะมิสกิ
このハマる先生を倒して
จะเอาชนะคูโคโนฮามารุเพื่อหักล้างกับเรื่องที่มาสายให้ได้เลย
遅刻のことなんか帳消しだってばさ。
มากันครบทุกคนแล้วสินะ เอาละ เอาจริงแล้วเข้ามาเลย โอ้ ค่ะครับ โบรูโตะฟลัส อย่าคิดจะทำอะไรด้วยตัวคนเดียว สิ่งที่สำคัญคือทีมเวิร์ก พยายามคิดถึงการสลับตัวโจมตีหลักเอาไว้กันให้ดี ความคิดอะไรเหยชะมัดยาก ทำทุกอย่างได้เองด้วยตัวคนเดียว มันเท่ออกจะตายไป คนอย่างเธอนี่ละเนาะ
援護私がやる。
ให้ฉันเป็นคนโจมตีหลักเอง เปลี่ยนตัวกัน
援護開始。
ไฟฟ้าทะลวง
あ
ลองใช้ดูดีกว่า อะไรกัน เมื่อกี้นี้มัน
あ
งั้นแบบนี้ล่ะเป็นไง
ー、残念でした。
สายฟ้าทะลวง สายฟ้าทะลวงอีก
あ
สายฟ้าทะลวง เอาเนื้อ โบรูโตะ มิสกิปิดฉากกันเลยเหอะ
決めるわよ。
อือ อือ บางทียังทำอะไรไปคนละทิศละทาง แต่พลังของเจ้าพวกนี้นี่มัน กระแสคลื่นลม
飛んでよね。
เอาอีกที
なるほど。
อย่างนี้นี่เองนั่นคืออุปกรณ์นินจาที่เพิ่งถูกคิดค้นขึ้นมาเมื่อเร็วๆนี้
あれが最近開発された例の忍術。
กระแสคลื่นลม กระแสคลื่นลม ไม่โดนซะงั้น กระแสคลื่นลม อือ ทำได้ไม่เลวเลยล่ะ
よくできた方かな。
うん。
เออ
へっ、
ฮึ
やっぱ俺がいてこそのこのハマる班だってばさ。
ทีมโคโนฮะมารุน่ะ ต้องมีฉันอยู่ด้วยจริงๆนั่นแหละ
そうだね。
นั่นสินะ ต้องมีนายที่เป็นลูกชายของโทคาเงะรุ่นที่เจ็ดอยู่ด้วยจริงๆนั่นแหละ
やっぱり七代目火影の息子の君がいないとね。
遅刻男が偉そうに何言ってんだか。
มาซะสายโด่งยังจะมาพูดจาวางก้ามได้อีกนะยะ
つうかあんた、なんで遅刻してきたのよ。
ว่าแต่ ทำไมนายถึงมาสายล่ะ คงไม่ใช่ว่ามัวแต่เล่นเกมจนมาสายหรอกนะ
まさかまたゲームやってて遅れたんじゃないでしょうね。
ま、
มะ
まさか、
ไม่ใช่ซะหน่อย
んなことあるわけねえだろ。
จะเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไงล่ะ
じゃあなんで顔を背けるのよ。
ถ้างั้น ทำไมถึงต้องเมินหน้าหนีด้วยล่ะยะฮึ
ああ。
い、
ปะ
いや。
เปล่าซะหน่อย
お前たちは仲がいいのか悪いのか。
พวกนายนี่สนิทกันหรือไม่ถูกกันกันแน่เนี่ย
正直
ที่จริงยังต้องปรับปรุงเรื่องทีมเวิร์กอยู่
チームワークはまだまだ改善の余地があるが、だが
แต่ถ้าเก่งได้ระดับนี้ในครั้งต่อไป
今の強さなら今度のん
หือ
はい、
ครับ
このハマルです。
โคโนฮะมารุครับ
無線連絡？
ติดต่อผ่านวิทยุสื่อสาร
なんだろう。
มีอะไรหรือเปล่านะ
ええ、
ครับ รับทราบแล้ว
了解しました。緊急任務だ。
มีภารกิจฉุกเฉิน
どうやら
ได้ยินว่ามีหมีโผล่ออกมาแถวแถวหมู่บ้าน
近隣の村に熊が出没し、田畑に被害が出ているらしい。
ทำแปลงนาเสียหายน่ะ
俺たちはこれより現場に向かい、
พวกเราจะไปที่เกิดเหตุเพื่อจับเจ้าหมีตัวนั้นกัน
その熊を捕獲する。
熊？
หมี
俺が先行する。
ฉันจะนำให้เองตามมากันล่ะ
ついてこい。
今回の任務も
ภารกิจคราวนี้โบรูโตะคงจะทำได้สบายๆอยู่แล้วล่ะ
ボルトなら楽勝だよね。何せ次期火影なんだから。
เพราะ ยังไงก็เป็นโทคาเงะคนต่อไปนี่เนอะ
だから火影になるのはわた。
ก็บอกว่าคนที่จะเป็นโทคาเงะคนต่อไปก็คือฉัน
俺は火影になんかならねえよ。
ฉันจะไม่เป็นโทคาเงะหรอก
そうなの？
งั้นหรอกเหรอ
僕はてっきり
ฉันนึกว่านายจะเป็นโทคาเงะเสียอีกนะ
君が火影になるものだと思ってたけど、君の祖父も父親も
ปู่กับพ่อของนาย
里で一番偉い火影なんだし。
ท่านก็เป็นโทคาเงะผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านกันทั้งนั้นเลยนี่นา
一番偉いとかなんだとか、
ไม่เกี่ยวกับว่ายิ่งใหญ่ที่สุด
そんなの関係ねえよ。
หรืออะไรแบบนั้นหรอก
一番近えとこにあるもんも見られねえ火影なんて。
โทคาเงะที่มองไม่เห็นแม้แต่เรื่องที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดเนี่ย
ダッセーんだよ。
เฮ้ยจะตาย เรื่องเล่าของโบรูโตะ
クソ親父。
เจ้าพ่องี่เง่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ